เรามีเป้าหมายไงเรามีเป้าหมายในการแกะ 1ได้ศึกษา 2ได้ทำตะกรุดเราจะทำตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ผมจะทำตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ปลุกเสกพร้อมบารมีพรหม ใครที่จองบารมีพรหมไว้เมื่อตอนนู้นนะครับเราจะทำ สุดยอดตะกรุดรวมพุทธคุณนะครับมอบให้คนละ1ดอกด้วยครับพี่ โอ้โหมีแต่ดอกเก่าๆทั้งนั้นเลย ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนทุกคนโอ้โหเก่าโคตรๆเลย มา โหพี่ครับดูความเก่า เดี๋ยวจะให้ดูความเก่าว่าตะกรุดแต่ละดอกที่แกะนี่มันเก่าจริงๆนี่ โอ้โหพี่ดูความเก่าเลย เป็น100 ปีไหมอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็น100 ปีไหม เป็น100 ปีไหมแบบเนี้ย เนี่ย ตะกรุด100 ปีไหมพี่แบบเนี้ย100ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย100 ปีไหม โอ้โห เก่าแบบ สุดๆไปเลยอ่ะนะของเก่านี่มันก็เก่าแบบสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โหพี่โคตรเก่าอ่ะเก่าได้ใจเลยดอกเนี้ย นี่ นี่ เห็นไหม เก่าแบบสุดๆ เป็น100 ปีอัพ ดูเพลินเลยชอบจัง โหซื้อมาดอกหนึ่ง 4-5 หมื่นทั้งนั้นนะตะกรุดเนี่ย ดอกหนึ่ง 40,000 50,000นะอย่างเงี้ยดอกหนึ่ง 40,000 35,000 40,000บางดอกโดนเป็นแสนนะผมแพงนะตะกรุดอย่างเงี้ยไม่ที่เห็นนี่ไม่ได้ถูกๆนะ โหดอกหนึ่ง 40,000 50,000เมื่อวานนี้ทุกคนก็เห็นผมซื้อในไลฟ์สดเลยเห็นปะล่ะ ผมซื้อดอกหนึ่ง 50,000 100,000 35,000 40,000 60,000 90,000แล้วแต่ว่าดอกไหนยิ่งดอกสมบูรณ์ยิ่งแพงยิ่งเก่ายิ่งแพงนะผมเพราะเราใช้ตะกรุดโบราณอย่างเดียวไงตะกรุดใหม่ๆเราไม่เอาเลย ตะกรุดใหม่ๆเราไม่เอาเลย เห็นปะล่ะ ดูง่ายมากดอกนี้ใช่ ตะกรุดใหม่ๆเราไม่เอาเลยนะครับเราแต่ตะกรุดเก่าๆของเกจิอาจารย์ในสมัยโบราณทั้งนั้นเลย ของใหม่เราไม่เอาเลยเราเอาแต่ของเก่า เก่าสุดๆเก่าสุดๆไปเลยครับดอกนี้ แกะมานะผมได้หลวงพ่อน้อยวัดป่ายางนอกเทวดาขี่เสือนะครับตะกรุดอันลือลั่นตะกรุดในตำนานแห่งเมืองลับแลนะครับหลวงพ่อน้อยวัดป่ายางนอกได้2ดอกแล้วก็ได้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว3ดอกนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าดอกหนึ่ง นะครับแล้วก็ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงดอกหนึ่งแล้วก็ตะกรุด เกาะเพชรหลวงพ่อปานนะครับแล้วก็ตะกรุดที่เขาว่าหายากเลยตะกรุดช้างวัดตูม นะครับตะกรุดหลวงปู่อ่อนวัดน้อยนะครับเห็นไหมผมแกะได้ตะกรุดที่แบบรู้ที่มาเนี่ยประมาณเป็น10ดอกเลยนะ แต่ที่ไม่รู้ที่ก็อีกไม่ต่ำกว่า100ดอกอะที่ไม่รู้ที่อะ เพราะว่าในสมัยโบราณนะครับ วัดดังๆที่สร้างตะกรุดในสมัยโบราณพระเกจิหรือสำนักที่สร้างตะกรุดนั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับผม เพียบ เราจะเจอดอกที่รู้ที่ได้ก็ต้องแบบจำลายมือแล้วก็เอกลักษณ์ ดอกที่มีเอกลักษณ์ยันจริงๆ โอ้โหทองแดงสีมะขามเปียกเห็นไหม เนี่ยทองแดงเก่าจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ๆทุกคน ทองแดงเก่าจะเป็นอย่างเงี้ยสีมะขามเปียก เก่าเกิ๊กเลยแหละ เรียกว่าทองแดงสีมะขามเปียก ทองแดงสีมะขามเปียกเลยครับผม เก่ามาก เก่ามากๆ คนไทยคนเดียวที่กล้าทำ <laughs> มันใช้ตังค์เยอะไงแกะตะกรุดเนี่ยใช้ตังค์เยอะนะผม แต่ผมมีเจตนาผมจะสร้างตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณนะครับก็เลยแกะต่อ เรามีเป้าหมายไงเรามีเป้าหมายในการแกะ1ได้ศึกษา2ได้ทำตะกรุดเราจะทำตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ผมจะทำตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ปลุกเสกพร้อมบารมีพรหม แล้วใครที่จองบารมีพรหมไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้คนละ1 ดอกด้วยนะผมไม่ต้องเสียตังค์ ก็เลยอยากจะทำทั้งทีก็ทำให้สุดยอดไปเลยเพราะว่าในประวัติศาสตร์วงการสร้างวัตถุมงคลยังไม่เคยมีใครสร้างตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณที่รวมตะกรุดของพระเกจิอาจารย์ในสมัยโบราณเป็นพันๆดอกแล้วเอามาหลอมรวมกันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนถ้าผมทำจะเป็นคนแรกนะครับแล้วก็ไม่มีใครทำตามได้ด้วยเพราะใช้งบประมาณสูง แล้วก็ ต้องหาตังมาซื้อตะกรุดเนี่ยเยอะนะครับแล้วโอ้โหกว่าจะได้ตะกรุดดีๆก็หายากเช่นกันนะครับ ละ สาอิราชาคตะละสา ติหัง จะ โต โล ทิ นัง ปิอ๋อนี่คาถาเนี่ยคาถาอะไรนะ คาถา อิละชา อิละชาคตะละสา ติหังจะโตโลทินัง ปิสัมละโล ปุสะภุ ฮะ ปิสัมละโลปุสะภุโสมานะกะลิถาโทเห็นไหมอันนี้เรียกบทอะไรนะเขาเรียกบทอะไรนะพี่ๆกระทู้เจ็ดแบกใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ อิราชาคตาลสา ถ้าเป็น พ่อพิษว่าขมังท่านจะจารนะนี่อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุษย์ปัตโตอิติปิโสจเตนะโมนี่ หัวใจดอกนี้จานหน้าจานหลังเลยเนี่ย นี่ เก่งจริงพอรู้ครับพอรู้พอมีความรู้บ้างเล็กน้อยนะครับก็อาศัยแกะมาดูนี่แหละพี่ นะ วะ นวภาโอ้ยนี่ประทับหลังด้วยยันนวภานะผมนี่นะ ประทับหลังด้วยยันนวภานะครับนวภาหลวง นวภาเห็นไหมนวภาประทับหลังด้วยยันนวภานะครับยันกลมๆนี่ ดอกนี้ประทับหลังด้วยยันนวภา ยันนวภาหลวงนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจานอิติปารมิตา อิละตาอิละชาคตารสาติหังจโตโรทินังนะผมเห็นไหมดอกนี้ ด้านนี้กระทู้เจ็ดแบกนะผมด้านนี้เป็น ยันนวภานะครับเดี๋ยวเคาะให้เรียบๆก่อนใครที่จองบารมีพรหมไว้เมื่อตอนนู้นนะครับเราจะทำสุดยอดตะกรุดรวมพุทธคุณนะครับมอบให้คนละ1 ดอกด้วยครับพี่ ผมไล่แกะตะกรุดของพระเกจิอาจารย์เป็นร้อยๆปีเนี่ยผมแกะเป็นพันดอกเลยนะแล้วผมจะเอาตะกรุดทั้งหมดเนี่ยนะมาหลอมรวมกัน หลอมรวมกันทำเป็นตะกรุดรวมพุทธคุณทำเป็นตะกรุดรวมพุทธคุณหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์วงการสร้างวัตถุมงคลเลยไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าเอาตะกรุดพระเกจิอาจารย์เป็นร้อยๆปีมาหลอมรวมกันทั้งหมดผมทำเป็นตะกรุดสามกษัตริย์เป็นตะกรุดสามกษัตริย์ก็จะเอาตะกรุดทั้งหมดที่เราแกะนี่แหละมาหลอมรวมกันหมดเลย